ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่คลองธรรมชาติเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบ ตอนนี้เราก็เอาเบ็ดลงน้ำเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ นาลอกนาลอก ทิศมันดังเลยเนี่ยอาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย
หลุดเหรอ
เอาแม่อาทิตย์ นาลอก อยู่วะ นาลอกไหม
ได้เหรอ
ไปแล้วมั้ง อยู่วะ ฮะ อยู่วะ เบรกเบรกเบรก
หลุดจะหลุดนะ
รุด ติดเหี้ยเลยวะ อยู่วะ
เหรอ
อันนี้แม่งติดเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ตกแล้วไหม
ติดเฮียจริงๆเฮีย
อะไรอ่ะ เย็นใจเย็นเย็น ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วใจเย็นเย็นกำลังดีกำลังดี
เบาได้เบา อย่าหลุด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 
เฮ้ยคันนี้เลยนะอ๋อลากมา
มันมันเกี่ยวมามันเกี่ยวมา เดี๋ยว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 เบ็ดลงน้ำ อามจับไว้ก่อนดิจับไว้
ให้ลุงช่วยจับ
จับไว้เฉยๆ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ปล่อย
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ฮะ
อ่ะ
โอ้โห
ตัดไปพี่
เบ็ดสำคัญกระพงหนึ่งตัว
ไหสวย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมา
ช่างมันขึ้นมาก่อน
นะหัวหลุดเลยเป็นไง
เอาเบ็ดวางไปเลย
คนสวย
โอเคสายป่าจาน สายป่าจานชัดๆโอ้สายน่ารักด้วย เฮียแม่งเข้าไอสัตว์เอ้ย
ปล่อย ปล่อย ปล่อยไม่ออก
โอ้ยเฮียแม่งหลุดแล้ว
เปิดเยอะจัง
ไปกอเข้าไปก่อน เอามัน ไปไปดุกไหมดุกไหม ดุกไหม อยู่ไหมอ้าวหลุด
น้ำไหลแรง
มาแล้วครับ
มาเลยศึกมาส่ง
อ่าเฉลยศึกอีกสามตัวพ่วงท้ายเรือมา
พุ่ง
โอ้ยสวยงาม
พุ่งหมดหมด
มีเฉลยศึกมาด้วยฮะสามตัว
พา พาเฉลยวิ่งมา
เฉลยวิ่งมาสามตัว
ดีเบ็ดตัวสุดท้ายเสร็จขาดไปอีกเบ็ดที่จะติด
ใช้ได้เลย สุดยอดคาปากยังคาปากอยู่เลย
เนี่ยคาปากกันเลย เอาเฮ้ย
เอา
โอ้โห
ทิศทิศ
ไอ้เหี้ยหลุดเฉยเลย
ของทิศวะเนี่ยนะครับเฉลยศึกหนึ่งตัว
ดึงแบบแรงมากเลยไอ้เหี้ยเสีย
เฉลยศึก
มันถ่ายแล้ว
เฉลยศึก
เดี๋ยวมาเอาไอ้ทรายกระเป๋าพันพ่อเนี่ย
เฉลยศึกมาแล้วฮะเฉลยศึกอีกหนึ่งตัวแม่
แม่งเหี้ยเพิ่งได้มาใหม่ๆด้วยดูดิ
ช่วงนี้ช่วง
แทกข้างเรือเนี่ยอย่างเงี้ยกระแทกอย่างเงี้ยเลยไอ้สัส
ช่วยกันทำมาหากิน โอ้โทษโทษโทษพี่
ไอ้เหี้ย เอานี่เก็บไปนุ่งก่อนเลยไอ้เหี้ยคันใหม่ๆสวยๆจ้าเมื่อเช้าอัดได้ตัวแรกเลย
ไซส์สวยๆ ไซส์ปลาจาน สี่ตัว ห้าตัวแช่ตู้เย็นไปแล้ว